เนาะก็ไปหาแอลผู้ชายอยู่แถวรามคำแหงเผื่อว่าแถวนี้ใครโสดบ้างใครยกมือ ดิฉันสาบานว่าและขอยืนยันต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และอุลตร้าแมนเซเลอร์มูนว่าคุณจะได้ผัวในม็อบค่ะ ถ้าเป็นผู้ชายโสดคุณจะได้เมียเป็นกระเทยในม็อบค่ะ ถ้าตัวดิฉันโสดฟรีค่ะ ดิฉันก็สวยๆไปขับรถผ่านเปิดหยิบโทรศัพท์มือถือป้องกันโดนรถชนตายปึ๊บ ขึ้นมาปั๊บ มีคนใส่เสื้อสีเหลืองถือรูปใครก็ไม่รู้ว่าที่เขาทำหน้าแบบนี้อยู่ในแบงก์อะ ดิฉันไม่ได้ละเมิดและพาดพิงใครนะคะอย่าจับดิฉันนะ และเขาก็บอกว่าอะไรเขาบอกว่าเนี่ยพวกคุณอย่าล้มล้างและทำสายตายังไงและมีการโพสต์เฟซบุ๊กในวันรุ่งขึ้นว่าจากอดีตพระชั่วๆรูปหนึ่งที่ปัจจุบันทำตัวตอแหลโดยใส่ชุดสีขาว แล้วบอกว่าอะไรทำสายตาล้มล้างสถาบัน สายตาล้มล้างสถาบัน ขอโทษนะคะ สายตาแบบไหนล่ะคะ ชู3 นิ้วและทำสายตาล้มล้างด้วย สายตายังไงวะ งงมะนี่ปัจจุบันก็ยังงงและยังไม่พอคลิปก็มีวิดีโอก็มีรูปก็มีขึ้นไปฟ้องตำรวจตำรวจบอกว่าอีน้องเนตรนารีอ่ะหมู่ห้าหรือเปล่าไม่รู้ไม่มั่นใจ ทำตัวยั่วยุ ดิฉันก็แบบใช่เหรอวะ คนเขายั่วยุกันแบบอย่างนี้เหรอ เอางี้ถ้าวันไหนนะคะเราเดินผ่านเสื้อเหลืองอย่าทำตาแบบดิฉันวันนี้ แล้วก็เอามือเนี่ยง่ายๆเลยล้วงกระเป๋า และแอนและเดินไปสวยๆ แค่นี้เราจะไม่มีสายตายั่วยุและเราจะไม่โดนพวกซอมบี้ที่เมื่อวานโอ้โหพูดถึงซอมบี้แล้วพูดถึงเมื่อวานอะซอมบี้เต็มไปหมดเลยเต็ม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 เจ้านายก็น่ารักเดินมาลูบหัว เพราะกระโดดข้ามรั้วได้เก่งมากเก่งมากกล้ามากกล้ามากขอบใจ เจ้านายลูบหัวเจ้านายลูบหัวเจ้านายลูบหัวน่าจะเป็นพันบางแก้วเพราะซื่อสัตย์มาก ลูบหัวนิดนึงเก่งมากกล้ามากกล้ามากขอบใจแล้วก็รับเพชรดีกรีไปอีกหนึ่ง รถไม่หยุดเต็มเลยนับแต่นี้ระวังนะคะไปไหนมาไหนเตรียมเสื้อใครจะมาม็อบนะคะ เสื้อสีเหลืองค่ะคนMarketplace ด้านหลังค่ะถ้าได้ยินดิฉันนะคะเสื้อสีดำขายไม่ได้ราคาขายสีเหลือง มามีสาระกันนิดนึง แล้วเมื่อกี้คือไร้สาระไปแล้วนะ หลังจากที่เราเนี่ยมาออกประท้วงกันชุมนุมทุกวัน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 แล้วทุกวันอีกทุกวันแล้วทุกวันอีก 84,000 เซลล์ของพณท่านนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชา ก็ยังคิดได้แค่ว่า แถลงการแล้วน่ารักว่า ก็ผมฟังแล้วนะ ฟังเสียงประชาชนเอานี่ที่นั่งกันตาสลอนเยอะแยะนี่ไม่ใช่คนเหรอคะ ขอโทษนะคะเป็นประชาชนไหมคะ เป็นประชาชนไหมคะ พวกฉันก็เสียภาษีเวลาซื้อเซเว่นเหมือนกัน เวลาฉันไปซื้อผู้ชายอ่ะฉันก็เสียภาษีเพราะผู้ชายมาเข้าเซเว่น ฉันเอาอะไรมาไม่เสียภาษีฉะนั้นทุกคนในนี้เป็นประชาชนคุณควรจะฟังเสียงประชาชน เราก็เดินกันเราก็เสียภาษีเราก็เป็นประชาชนและประเด็นหลักคือ เรากำลังบอกให้เขาบอกว่า เราบอกว่าทั่วโลกเนี่ยเขาเดินหน้าโดยการ front body แล้วก็เดินซ้ายขวาหรือจะเป็นขวาซ้ายหรืออะไรก็ไม่รู้เนี่ยเดินปกติทุกคนเขาเดินกันปกติก็แบบเนี้ยทั่วโลกก็เดินกันแบบเนี้ยจะจีนอเมริกาของโกที่ใหญ่และยาวมาก และทั่วโลกเขาก็เดินกันแบบเนี้ยแต่ พอเราสักหลายๆคนหลายล้านคน20 กว่าล้านคนมาบอกว่าเฮ้ยรัฐบาลเดินแบบนี้มันผิด สิ่งที่ถูกต้องคือทุกอย่างต้องดำเนินไปตามระบอบประชาธิปไตยแต่นายกเราไม่เข้าใจนายกเราบอกการเดินที่ดีคือเดินหันหลัง อุ้ยดิฉันตกเวทีตายเลยนะคะนี่ตอนเนี้ย มันคือการทำผิดและเราไปบอกให้เขาเดินหันหน้าเขาบอกเขาทำถูก เหมือนทุกวันเนี้ยที่เราบอกออกมาเนี่ยประยุทธ์ลาออก ประยุทธ์ลาออกเพราะคุณทำผิดระบอบเหมือนเรามาบอกว่าขอโทษนะคะน้ำแข็งร้อนเอ้ยน้ำแข็งมันเย็นแต่ไฟมัน น้ำแข็งมันเย็นแต่ไฟมัน นั่นแหละค่ะ ทุกๆวันเนี้ยที่เราออกมาเนี่ยเราคือคนปกตินะแต่เขาอะไม่ปกติ เหมือนเรามาบอกเขาตลอดว่าอ๋อคุณคะไฟมันร้อนอย่าไปจับนะไฟมันร้อนอย่าจับไฟมันร้อนนะคะอย่าไปจับไฟมันร้อนอย่าไปจับไม่ดี ทุกๆวันนี้ดิฉันก็เลยสับสนตัวเองว่าสรุปดิฉัน ปกติดีหรือดิฉันไม่ปกติคาดว่าเลิกม็อบมาค่ะเดี๋ยวจะขับรถไปเนี่ยแถวๆเนี้ยไปทางแจ้งวัฒนะไปโรงพยาบาลศรีธัญญา บ้านใครใกล้นะคะฝั่งธนโรงพยาบาลเจ้าพระยาค่ะแล้วเช็คสมองตัวเองว่าสรุปแล้วเราปกติหรือเขาผิดปกติ การกระทำของรัฐบาลก็ยังย่ำแย่อยู่ทุกวี่ทุกวัน ยังมีการจับยังมีการไล่จับเหมือนเดิม ทั้งที่ทั่วโลกไม่ว่าจะเป็น United Nations อังกฤษนิดนึงเดี๋ยวเขาหาว่าโง่ นะคะหรือ UN ก็ออกมาประกาศแล้วว่าสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องสำคัญ หลาย ๆ ประเทศก็ออกมาพูดแล้วว่าสิทธิมนุษยชนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ แต่ รัฐบาลเราไม่เข้าใจ และรัฐบาลเราก็ยังจะโง่ต่อไป เขาก็จะไม่ฟังเสียงอะไรเลย เพราะมีคนมาบอกว่ารัฐบาลประยุทธ์เลิศรัฐบาลประยุทธ์ดี ดีมากค่ะ เก่งมากค่ะ เลิศทำดีมากค่ะ ปัจจุบันเนี่ย คนที่เชียร์รัฐบาลประยุทธ์ยังบอกไม่ได้เลยนะว่าประยุทธ์เก่งอะไร หลาย ๆ โครงการที่สำเร็จตลอดระยะเวลา 6-7 ปี ใช้คำว่า 7 ปีแล้วกันดิฉันแถมให้ว่าดิฉันเป็นแม่ค้า ดิฉันให้ 7 ปีที่แถมให้ รัฐโครงการทั้งหมดรถไฟฟ้าเอ่ยอะไรเอ่ยทางด่วน ที่ไปปากช่องเนี่ย ไม่ใช่โครงการของนายกประยุทธ์เลยทุกคนทราบไหมคะ เป็นโครงการของพณท่านนายกรัฐมนตรี นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรตบมือท่านค่ะ ถ้าปัจจุบันนี้ไม่มีม็อบเขาเรียกอะไรนะม็อบอะไรนะดิฉันไม่กินขนมหวานยี่ห้อเนี้ยค่ะเป็นว่ามันมีหลายสีและใส่กะทิเทียนหอมเนาะ ขออีกครั้งค่ะ อีกครั้งค่ะ
ใช่ขอเพิ่มอีกอันนึงม็อบแมวน้ำ
โอ้ยตายแล้วอุ๋งอุ๋งเลยนะคะพี่น่ารัก เนี่ยค่ะอีม็อบเนี้ยถ้าไม่มีอีม็อบเนี้ยปัจจุบันเราจะมีรถไฟฟ้าความเร็วสูงเป็นประเทศแรกในอุษาคเนย์ เราก็จะมีอำนวยความสะดวกมากมาย คนชราก็จะได้เงินสวัสดิการรัฐตรงเป๊ะ เด็กก็จะมีอนาคตในการศึกษาที่ดี แต่เรามาขาดภาษีไปเพราะเรือดำน้ำหนึ่งแหละสองลำแล้วมั้งเนี่ยตอนเนี้ย รถถังอีกหนึ่งมือหนึ่งก็ไม่ซื้อนะชอบซื้อของมือสองเป็นคนวินเทจ ดิฉันก็เพิ่งรู้นะคะว่ารัฐบาลบ้านเมืองดิฉันเนี่ยเป็นคนวินเทจไม่ชอบของมือหนึ่งเกลียดมากเลยบอกม็อบเนี่ยเป็นคอมมิวนิสต์แต่ซื้อของจีนที่เป็นต้นแม่คอมมิวนิสต์นะคะ อเมริกาดีๆทำไมไม่ไปซื้อฮะอีดอกกูงง หรือยังไงไม่ชอบโดนัลด์ทรัมป์ไม่ค่ะ ไปซื้อกับใครก็ไม่รู้แต่เขานะลูกเขาหล่อมากดิฉันชอบ ไปซื้อกับ รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมก็ได้ไปซื้อกับโดนัลด์ทรัมป์ เพราะอะไรไปซื้อยุทโธปกรณ์ทำไมไม่ไปซื้อกับประเทศที่เป็นประชาธิปไตยทำไมต้องไปซื้อกับประเทศที่เป็นคอมมิวนิสต์แล้วมาบอกว่าพวกกูเป็นคอมมิวนิสต์อีบ้า เนี่ยเพราะเราอยู่ในประเทศที่นายกฉลาดแบบนี้นี่ไงมีหน้าล่ะ อีพวกเสื้อเหลืองก็เลย 84,000 เซลล์ตามไปเลย ดิฉันเรียนวิทย์คณิตมานะคะก็ใช้ความรู้นิดหน่อยมึงรู้ไหม 84,000 เซลล์เดียวคือสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังหรืออะมีบา คนอะไรโง่กว่าอะมีบา ฉลาดมากอีดอกโง่กว่าโปรโตซัว เนี่ยและเราก็ยังมานั่งเนี่ยเราก็ต้องมานั่งอยู่ในประเทศเนี่ยน่ารักน่ารักเนี่ยต่อไป เรื่องง่ายๆเลยที่นายกประยุทธ์ควรทำนะคะที่ทุกคนเขาออกมาทุกๆวันเนี้ยเพราะมัน not fair และ not free มันไม่แฟร์เลยและมันก็ไม่ฟรีใดๆทั้งสิ้นเลยคุณใช้อำนาจในความเป็นคสช.มาจากควายชาติชั่วสัตว์นรก อุ้ยตายแล้วคุณพ่อคุณแม่บอกว่าห้ามพูดคำหยาบ คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ยินนะคะ แถวนี้ไม่มีกล้องใช่ไหมคะดิฉันไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่เห็นค่ะ พ่อแม่หนูนี่ตัวสลิมเลยค่ะ นะคะ ทุกๆคนเราก็จะได้เห็นความโง่ของนายก ที่มัน not fair และ not free คุณใช้อำนาจของความเป็นคสช.ในการควบคุมระบบมหาดไทยและคุณก็ร่างรัฐธรรมนูญโง่ๆที่คนร่างก็คือคนเดิมคือคุณมีชัยฤชุพันธ์40ก็คนเนี้ย ต่อมาก็คนเนี้ย60ก็คนเดิมมีคนเดียวที่ร่างคนอื่นไม่มีเหรอคะ เรามีชัยฤชุพันธ์เป็นประธานร่างตลอดรัฐธรรมนูญเนี่ยรู้ไหมคะว่าประเทศสหรัฐอเมริกามีรัฐธรรมนูญฉบับเดียวและไม่เคยมีการฉีกซ้ำแล้วซ้ำเล่าฉีกแล้วฉีกอีกฉีกแล้วฉีกอีกเป็นกระดาษเช็ดก้นในห้องน้ำห้างเลยณตอนนี้นะคะดิฉันขอย้ำอุดมการณ์ง่ายๆเลย ท่านนายกรัฐมนตรีประยุทธ์คะสิ่งที่ท่านทำได้คือวางมือจากการเป็นนายกและเป็นแค่พลเอกประยุทธ์และออกจากตำแหน่งค่ะ ง่ายๆแค่นี้เลยทำได้ไหมคะ ถ้าไม่ได้นะคะถ้าลูกชายเขาถ้าเขามีลูกชายดิฉันจะลูกชายเขาเป็นผัวแล้วก็ไปให้ลูกชายกล่อมพ่อเขาอีกทีหนึ่ง เราเป็นแบบเผด็จการบนเตียงดิฉันขอย้ำนะคะ หยุดใช้ความ รุนแรงกับประชาชนแต่ดิฉันอนุญาตให้ใช้ความรุนแรงเฉพาะบนเตียงขอบคุณค่ะ ความกระเทย แม้กระทั่งเสื้อผ้ารองเท้ากางเกงยันกางเกงในแพงนะคะ ดิฉันไม่ใช่ม็อบเบอเบอเบเบเอื้อยอายการแก้วนะจ๊ะหนู แล้วมาพูดได้ยังไงว่าพวกฉันไม่เก๋มึงสิไม่เก๋อีแก่ อยู่นี่มีแต่คนปังๆอยู่นี่มีแต่คนปัวปัว อยู่นี่มีแต่คนไฮไฮ เก๋ไก่ เราถนนเส้นนี้มันมีตำนานตลอดและมันไม่ใช่ตำนานที่มันเป็นตำนานของความสูญเสียน้ำตา ดิฉันจะขอเล่าเรื่องหนึ่งเรื่องนะคะซึ่งเป็นประสบการณ์โดยตรงของตัวดิฉันเอง โอ้ยนั่นก็ฝั่งนั้นก็เลิศมาก มีสามีดิฉันเล่นดนตรีอยู่นะคะคุณอามี่ ปรบมือให้สามีดิฉันหน่อย
เดี๋ยวจะไหลมานะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ได้ฟังทุกคนแน่นอนนะครับ
เดี๋ยวสามีดิฉันจะมานะคะภรรยามาก่อน ดิฉัน รู้จักกับพี่พยาบาลท่านหนึ่งณตอนนั้นย้อนกลับไป10 ปีที่แล้วดิฉันทำหน้าที่ฐานะ เป็น เต็นท์พยาบาลคอยดูแลพี่น้องชาวเสื้อแดง แล้วทุกๆครั้ง ที่มีม็อบจากประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชนออกมา อีพวกกระจริต ไอเฮียโต ร่วมกับสามีเนาะ
ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราจะร่วมสนุกต่อนะครับ
ต่อนะคะเขาร้องเพลงไปผัวร้องเมียพูดช่วยกันทำหากิน
กูเก็บตังค์อะสิ
ก็พูดกันตามเลยนะคะต่อณตอนนั้นเนี่ยดิฉันโดนจับมาก่อน พี่สาวผู้น่ารักของดิฉันทราบอีกทีจากหน่วยกลุ่มพยาบาลด้วยกันว่าพี่เขาโดนยิงเสียชีวิตแล้ว ที่มองไม่เห็นค่าของคนเท่ากัน มีด็อกเตอร์ LGBT ท่านหนึ่งบอกว่า มีด็อกเตอร์ LGBT ท่านหนึ่งบอกว่า เสียงของคนชนบทไม่เท่ากับคนในกรุงเทพดิฉันขอทราบจริงๆเถอะค่ะ ดิฉันขอทราบเถอะค่ะว่า เป็นคนเป็นนอกแล้วผิดมองไหน เป็นคนอีสานมันผิดแล้วไป เป็นคนเหนือมันผิดกันเจ้า เป็นคนใต้มันผิดหรอคะ ทุกพื้นที่ในประเทศนี้มีแต่แกล ทุกพื้นที่ในประเทศนี้คือพื้นที่ของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชน คุณมีสิทธิ์อะไรไปบอกว่า คนบ้านนอก ชาวต่างจังหวัดไม่มีค่าและไม่มีเสียงเท่าพวกคุณ ปัจจุบันดิฉันภูมิใจมาก ที่ครอบครัวของคุณแม่ดิฉันเป็นคนจังหวัดชัยภูมิ ใครเป็นคนภาคอีสานขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคตะวันออก คนไทยทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นคนภาคไหน เราก็ล้วนแต่เสียภาษีให้รัฐบาลโง่ๆทั้งนั้น แล้วทำไมเราถึงไม่มีสิทธิ์มีเสียง ที่จะเรียกร้องสิ่งต่างๆให้กับชีวิตเรา คุณตาของดิฉันครั้งหนึ่งเคยไปโรงพยาบาลรัฐหัวแตกเลือดไหล สวัสดิการรัฐไม่เคยเข้าถึงคนต่างจังหวัดเลย จนดิฉันต้องไปโวยวาย คุณตาดิฉันถึงจะได้รับสิทธิการรักษา เพราะอะไรคะเพราะอะไรทำไมการรักษาพยาบาลอันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานด้านสุขภาพถึงไม่เข้าไปถึงพี่น้องประชาชน ทำไมสิทธิด้านการศึกษาอันจะนำพาพัฒนาประเทศให้เจริญพัฒนาต่อไปถึงไม่เข้าถึงพี่น้องประชาชน ทำไมเงินเลี้ยงดูคนชรา ผู้เป็นรากของแผ่นดิน ถึงได้บ้างไม่ได้บ้าง รัฐบาลประยุทธ์ จันทร์โอชาคุณมีสิทธิ์อะไรที่เป็นศัตรูกับประชาชน คุณมีสิทธิ์มีเสียงอะไรที่กล้าต่อสู้กล้าหือกับคนจ่ายเงินเดือนของคุณ ทำไมดิฉันพูดว่าเราเป็นคนจ่ายเงินเดือน ภาษีทุกบาททุกสตางค์ที่เขามาใช้ยิงเรา ที่มาเป็นรถให้เขา ที่เป็นบ้านให้เขาที่ส่งลูกเขาไปเรียนยันออสเตรเลีย ภาษีคุณทั้งนั้น แล้วมีสิทธิ์อะไร จะไม่ให้ดิฉันเรียกร้องในฐานะคนจ่ายเงินเดือนอีขี้ข้า เป็นขี้ข้าแล้วกล้าสอบพร้อมเจ็บตบเลยเดี๋ยวกันนะ เอามันไปโบยไหว30 ที เอามันไปประหารที่เครื่องประหารหัวสุนัขขี้เลือน ก็ล่าดียังไงอีขี้ข้ากล้ามากำแหงใส่เจ้านาย เดี๋ยวมองด้วยสายตาเลยเดี๋ยวกัน มีสิทธิ์อะไรคุณมีสิทธิ์อะไร เราเป็นคนจ่ายภาษีให้คุณ คุณไม่เคย ให้สิทธิอะไรเราเลยและมาตอแหลนะและที่มาเรียกร้องกันอย่างเงี้ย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 ไม่ใช่สิทธิเหรอมันเป็นสิทธิกูอยู่แล้วอีควาย ในรัฐธรรมนูญหน้าแรกๆกล่าวชัดเจนเลยว่าประชาชนมีสิทธิ์เรียกร้องตามสิทธิและเสรีภาพอันประชาชนมีตามรัฐธรรมนูญ ตอแหลอีดอกกูมีสิทธิ์มึงไม่มีสิทธิ์อีควาย มึงต้องฟังเสียงกูไม่ใช่กูฟังเสียงมึง วันก่อนดิฉันอ่านข่าว และได้ฟังเสียงของคนเฮีย นางพูดว่าอะไรรู้ไหมคะ ผมฟังเสียงของม็อบแล้ว แต่ผมต้องทำตามเสียงประชาชนส่วนใหญ่ที่นั่งกันหน้าสลอนนี่ไม่ใช่ประชาชนหรืออีควาย เพราะชีวิตมึงเป็นแบบนี้ไงก็เลยโง่ คนที่อะไรบอกตัวเองมี 84,000 เซลล์อีควาย คนบ้าโง่กว่ามีบ้า อามีบ้ามีตั้ง120,000อีสัตว์เซลล์เดียว มีหน้าล่ะดิฉันเดินแล้วมองไม่ค่อยเห็นต้องส่องในกล้องจุลทรรศน์นี่เอง ไม่ใช่ต้องส่องในกล้องจุลทรรศน์นะคะไม่มีค่าให้มองขยะ ดิฉันไม่อยากจะรองเท้า J&W สันของดิฉันไปเหยียบเลยแม้กระทั่งเงาเพราะ เสียดายแพง พวกคุณมีสิทธิ์อะไร และอีกม็อบอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันคุณมีสิทธิ์อะไรที่ใส่เสื้อสีเหลืองชูรูปแล้วมาตีคนอื่น คุณไม่มีสิทธิ์เลยแม้แต่นิดเดียวไม่ว่าเขาจะทำสายตาแบบนี้ ถามจริงเหอะ สายตาแบบนี้เป็นหัวพ่อมึงเหรอ ไม่ต้องเปิดเพลงแล้วเพลงร้องให้ดิฉันก็ได้ค่ะ หยุดกูข้ามกระเทย ผิดอะไร มึงใส่เสื้อเหลืองแล้วมึงมีสิทธิ์เหรอฮะแค่มึงเอาเก้าอี้ฟาดเพื่อนกูตายคาต้นมะขามมันก็เหี้ยพอแล้ว อีพวกเหี้ยเหี้ยแต่รุ่นทวดยันรุ่นหลาน ดิฉันมั่นใจและขอประกาศต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ย่านราชประสงค์ว่ามันก็จะเหี้ยต่อไป เหี้ยจริงๆ อยากด่าเหี้ยตู่มากอะแต่สงสารเหี้ยเพราะกระเป๋าหนังมันแพง
ทั้งกลุ่มจุดยืนอุดมคติเดียวกันกับสามประการที่เราต้องการ เราเองเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งเพราะเราบอกแล้วว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของเขาเราต้องการสนับสนุนทุกๆคนให้เดินต่อและทำให้ดีที่สุด เรามองว่าประชาชน จริงๆแล้วมีโอกาสนะคะได้มีโอกาส มีการมาเดินขบวนแล้วแต่ไม่ได้แต่ง drag แต่ครั้นี้เรามีโอกาสได้มาที่นี้อีกครั้งหนึ่งเรารู้สึกว่า ยังใหญ่ได้อีกยังมีพลังที่ดีได้มากกว่านี้อีกเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนที่มีอุดมการณ์หรือต้องการสิ่งเดียวกันกับเราอยากให้มาค่ะ
มันคืออุดมการณ์ของพวกเราทุกคน ที่จะทำให้ ประเทศชาตินี้ไปต่อได้ครับ ทุกวันนี้เราเห็น ความรุนแรงจากประเทศชาติที่บอกว่า แต่มันใช่ความสงบที่ประชาชนต้องการไหม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเคยมาถามประชาชนไหมครับว่าถ้าคุณ ที่พวกเราต้องการไหมครับ
มาสิคะ คลีโอ แล้วให้มันแต่งให้มันเป็นอวกาศมากขึ้น อวกาศ อวกาศก็คือศิลปะการแต่งตัวคล้ายๆกับแฟชั่นที่มันขยายใหญ่ขึ้น และมีความแบบล้ำหน้ามากขึ้น แล้วก็จัดแน่นมากขึ้น มันจะไม่เหมือนตุ๊กตู
กูไม่เข้าใจที่มึงพูดเลย
อ๋อเหรออีห่า
เอามาเอาขอตอบแบบ basic ดิ
Drag queen
Drag queen
หนึ่งของความหลากหลายทางเพศ
ภาษาอย่าง